สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube PPP Channel และเพจ Facebook ปลา ดี ไอ วาย งานฝีมือดอกไม้ใบเตยค่ะ ในคลิปนี้นะคะปาก็จะมาแชร์วิธีการพับเหรียญโปรยทานดาวในรูปแบบใหม่ สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตาละครังเบอร์สอง หรือว่าขนาด สิบสอง มิล ก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นฟางในรูปแบบนี้ ในส่วนของเพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบค่ะ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นกันเลยนะคะ ในคลิปนี้ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร จำนวน สาม เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอด ซึ่งในคลิปนี้ปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่แตกต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองค่ะ เราไปเริ่มพับกันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมด ต่อไปพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจากหนึ่งฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ สาม เซนติเมตร แล้วต่อมาตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับเราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานสาม ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อนสองเส้น เหลือไว้หนึ่งเส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่หนึ่ง จากนั้นเราจะหั่นริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ และเมื่อเส้นที่หนึ่งตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้วต่อไปเส้นที่สองค่ะ นำมาคล้องเส้นที่หนึ่ง และสุดท้ายเส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงเส้นที่หนึ่ง แล้วดึงปลายของเส้นที่สองลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาดึงให้กระชับโดยลักษณะมุมตรงกลางจะเป็นมุมนูนสูงขึ้นด้านบนในรูปแบบนี้ และต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำฐานหกโดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุม เริ่มต้นการทำมุมที่หนึ่งจะเป็นมุมที่อยู่ด้านล่าง พับขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วก็กรีดตามมุมตรงส่วนนี้ให้แน่น แบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่สองทางด้านขวา พับไปทางด้านซ้าย และกรีดตามมุมเหมือนเดิม และสุดท้ายเส้นที่สามด้านบนตรงนี้นะคะ พับเฉียงลงมาด้านขวาล่างแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่ง จากนั้นก็ดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วต่อไปนะคะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมดหกเส้น โดยเรียงจากขวาไปซ้าย เริ่มต้นเส้นที่หนึ่งเพื่อนๆหยิบขึ้นมาเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ต่อไปเส้นที่สองค่ะ นำมาทับเส้นที่หนึ่ง สุดท้ายเส้นที่สาม ทับเส้นที่สอง เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้งสามเส้นแล้ว ต่อไปเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบนทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบสามเส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับวางลงไป และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จะวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ และสุดท้ายเส้นที่สามก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิม จะวางลงไปเลยนะคะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับและเมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้งสามเส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนสามเส้นตรงนี้ เราจะลดให้เหลือเพียงแค่สองเส้นเท่านั้น ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ จับวางลงไป จากนั้นสองเส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดนะคะ เส้นที่หนึ่งก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับแยกออกมาค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ สุดท้ายเส้นที่สองในการสอดเพื่อนๆจับมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันจากนั้นก็ดึงให้กระชับ เมื่อเราทำครบแล้วนะคะ ต่อไปก็ดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านนะคะ จากนั้นเพื่อนๆหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่สองทางด้านซ้าย เริ่มต้นการนับนะคะ เส้นที่หนึ่งและเส้นที่สองพาดริบบิ้นเส้นที่หนึ่งลงไปหน้าเส้นที่สองที่นับ เราก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ และเส้นต่อๆไปเราก็จะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบสี่เส้นค่ะต่อไปเส้นที่สองจับขึ้นมาด้านบนแล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สองทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เส้นที่สามทำแบบเดียวกันค่ะ และสุดท้ายเส้นที่สี่ค่ะ และเมื่อเราพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบทั้งสี่เส้นแล้ว ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนสองเส้นตรงนี้ เราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นจากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งจะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ ปลายเส้นโผล่แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ และสุดท้ายเส้นที่สองในการสอดจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันนะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วก็ดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วให้เพื่อนๆนำเหรียญมาเลยค่ะ จากนั้นก็สอดเหรียญเข้าไปตรงกลาง จากนั้นก็ดึงให้กระชับอีกครั้งนะคะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านและต่อไปนะคะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมโดยการสอดลอดผ่านสองเส้นทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วก็ดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราก็ทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ สอดเก็บในรูปแบบเดิมวนไปค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับอีกครั้ง เมื่อแนวริบบิ้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้น จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับแนวเส้นบิดอ้อมไปทางด้านหลัง ปลายเส้นจะชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นจับแนวเส้นโค้งคว่ำลงจะเป็นลักษณะกลีบทรงกรวยแหลม ต่อไปนะคะ สอดปลายเก็บเข้าไปด้านหน้าของเส้นที่เราทำอยู่ แล้วจะเป็นการสอดลอดผ่านสองเส้นทางด้านซ้ายมือในรูปแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ แต่ว่าเพื่อนๆอย่าดึงกระชากแรงนะคะ ดึงแค่พอน้ำหนักมือก่อนแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปก็ทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆค่ะ ต่อไปเส้นที่สองนะคะ ก็ทำแบบเดิมโดยการจับแนวเส้นบิดไปทางด้านหลัง ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา แล้วก็จับแนวเส้นโค้งคว่ำลง แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านหน้าเส้นที่เราทำอยู่ และจะเป็นการสอดลอดผ่านสองเส้นทางด้านซ้ายมือเช่นเดียวกัน ปลายเส้นโผล่แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ดึงแค่พอประมาณก่อนอย่าเพิ่งดึงแน่นแบบนี้ค่ะ เส้นต่อๆไปก็ทำในรูปแบบเดิมวนขวาไปค่ะ เมื่อทำได้สักระยะหนึ่งแล้วสังเกตได้ว่าปลายเส้นเขาจะเรียงซ้อนกันนะคะ เส้นที่เราจะทำก็คือจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างและเป็นริบบิ้นเส้นยาวนะคะ เมื่อเราทำครบทั้งหมดแล้วต่อไปดึงให้กระชับอีกครั้งนะคะ ดึงแค่พอเบามือ พร้อมกับจัดระยะมุมกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามมากยิ่งขึ้น เมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วต่อไปนะคะ เราก็จะทำวนซ้ำอีกครั้ง เริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวเรา จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจับแนวเส้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวาเหมือนเดิมแล้วก็จับแนวเส้นโค้งคว่ำลง และสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ ในส่วนของแนวเส้นเดิม แล้วก็เป็นการสอดลอดผ่านสองช่องทางด้านซ้ายมือเหมือนกันค่ะ เป็นการทำวนซ้ำเพื่อให้ในส่วนของแนวกลีบแน่นกระชับดูสวยมากยิ่งขึ้น ปลายเส้นโผล่แล้วก็ดึงให้กระชับวนไปค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อๆไปก็ทำในรูปแบบเดิมวนขวาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ ค่ะนอกจากการพับเหรียญโปรยทานแบบต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้ว ในส่วนของช่อง YouTube PPP Channel และเพจ Facebook ปลา ดี ไอ วาย งานฝีมือดอกไม้ใบเตย ก็ยังมีวิธีการร้อยพวงมาลัยดอกไม้สด การทำพวงมาลัยจากริบบิ้น การทำกระทงใบตอง หรือว่ากระทงดอกไม้ในรูปแบบต่างๆ หรือการพับดอกกุหลาบใบเตย ไม่ว่าจะเป็นการพับแบบดอกตูม การพับแบบดอกบานขนาดปกติ การพับแบบดอกบานใหญ่หรือการพับดอกกุหลาบใบเตยรูปทรงดอกกระเจียว เพื่อนๆท่านใดต้องการรับชมคลิปเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ และเมื่อในรอบนี้นะคะ เราทำครบทั้งหมดแล้วต่อไปก็ดึงให้กระชับอีกครั้ง พร้อมกับจัดระยะมุมกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ เมื่อได้มุมกลีบที่เท่ากันแล้ว ต่อไปนะคะ เราก็จะทำวนซ้ำอีกครั้ง ซึ่งรอบนี้นะคะ ก็จะเป็นรอบสุดท้ายในการทำค่ะ ให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเราเหมือนเดิม จากนั้นก็ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ เป็นรอบที่สาม ช่องในการสอดก็เหมือนเดิมทุกเส้น ปลายเส้นโผล่แล้วก็ดึงให้กระชับเลย และเมื่อเราทำครบทั้งหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ดึงให้กระชับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันอีกครั้งค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้ว ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อน ตรงนี้ก็เอาที่เราถนัดเลยค่ะ วิธีการตัดให้ง่ายให้เพื่อนๆสอดปลายกรรไกรนะคะ เข้าไปในรูปแบบนี้จากนั้นก็ตัดให้เป็นมุมเฉียงได้เลย แบบนี้ค่ะ ทำในรูปแบบเดียวกันวนไปค่ะ ค่ะ และเมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของมุมเหรียญในรูปแบบนี้สวยงามแล้วก็น่ารักมากๆ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ